สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ มาให้ท่านชมอีกหนึ่งองค์นะครับ พระท่านที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ แต่ด้านหน้าจะมีรอยแตกร้าวนะฮะ แต่ไม่โดนองค์พระโดยตรงนะครับโดนผ่านตรงเศียรนิดหนึ่งนะครับนะที่แตกนั้นเพราะว่า ผมจะเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมพระเนี่ยนะชมแกะอีท่าไหนไม่ทราบ พระดันหล่นนะครับ ตกโดนลงพื้นแตกร้าวเลยครับนะไอการจะถ่ายพระเครื่องให้เขาชมเนี่ย มันมีต้นทุนนะครับเนี่ยคือต้นทุนของผมนะครับนะพระองค์หนึ่งหลายตังค์นะครับ ต้องมาหล่นแตกร้าวอย่างนี้นะครับ <laughs> นะครับ แต่ผมไม่โทษใครครับเพราะโทษตัวเองเพราะว่าดันไอตัวเราดันซุ่มซ่ามนะครับนะพระองค์นี้ผมจะไม่แกะออกจากกรอบนะครับ เพราะว่าเกรงว่ามันพระท่านร้าวนะครับ เดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนโครงสร้างข้างในนะครับนะจะถ่ายโดยมีกรอบอยู่ด้านนอกนะครับนะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นพระค่อนข้างสวยนะครับ